ธนาคารในประเทศไทยเตรียมสั่นสะท้าน Apple เปิดผลิตภัณฑ์ใหม่ บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ของ Apple ให้ดอกเบี้ยสูงถึง สี่จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี โดยที่ไม่มีขั้นต่ำ ไม่มีค่าบริการในการใช้ ไม่มีคิดค่าธรรมเนียมการใช้บริการ และที่สำคัญที่สุดก็คือไม่มีเปิดบริการในประเทศไทยด้วยครับ ตอนนี้เปิดแต่ที่อเมริกาอย่างเดียวนะ ลองคิดดูนะครับว่าเราในฐานะคนไทยที่เราถูกปลูกฝังเรื่องการออมทรัพย์เนี่ย ถ้าเกิดเราเอาเงินไปฝากบัญชีธรรมดานะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยเราก็จะได้ดอกเบี้ยประมาณ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ หรืออย่างดีขึ้นมาหน่อยนะครับ เราก็จะมีบริการแบบพวก e-saving นะครับ ซึ่งอาจจะดอกเบี้ยที่สูงขึ้นมาอย่าง สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าบัญชีของ Apple เนี่ยนะครับ มันพิเศษตรงที่ว่าใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของ Apple ที่มีผลิตภัณฑ์ของ Apple นะครับ แล้วก็มีบัญชีของ Apple Card เนี่ยก็สามารถนะครับที่จะใช้บริการนี้ได้เลยนะครับ พูดง่ายๆว่าเราสามารถใช้บริการได้โดยที่เราเนี่ยอยู่บ้านและไม่ต้องออกไปธนาคารเลยนะครับ ถามว่า สี่จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนั้นมันเยอะขนาดไหนก็เอาเป็นว่าหากคุณมีเงินเก็บ หนึ่งล้านบาทนิ่งๆอยู่ในบัญชีนะครับ คุณสามารถเอาไปฝากไว้ที่ Apple ออมทรัพย์ <laughs> ผมไม่รู้ว่ามันเรียกอย่างนี้หรือเปล่านะ Apple ออมทรัพย์ และคุณจะมีดอกเบี้ยใช้ถ้าไม่หักภาษีเลยนะครับ ก็ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทต่อปีนะครับ หรือเดือนหนึ่งก็ประมาณ สามพันห้าร้อย สามพันหกร้อย บาทต่อเดือนนะครับ ซึ่งคุณสามารถใช้เงินก้อนนี้ สามพัน กว่าบาทต่อเดือนเนี่ยเอาไปซื้ออะไรก็ได้ โดยที่เงินต้นของคุณเนี่ยมันจะไม่แหว่งไม่หายไปเลยนะครับ แถมที่สำคัญ Apple ยังบอกด้วยนะครับว่าถ้าเกิดคุณใช้ Apple Card นะครับใช้เงินในบัญชีออมทรัพย์ของ Apple เนี่ยซื้อสินค้าหรือซื้อบริการของ Apple ก็จะมีการ cashback แล้วก็มีเงินสดกลับคืนมาด้วยนะครับ ซึ่งทางผู้บริหารเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าเป้าหมายของเขาเนี่ยคือการสร้างเครื่องมือนะครับที่ช่วยให้ผู้ใช้เนี่ยมีสุขภาพทางการเงินที่ดีมากยิ่งขึ้น และการสร้างบัญชีออมทรัพย์นี้เนี่ยจะช่วยทำให้ผู้ใช้สามารถจ่ายส่งแล้วก็สะสมนะครับคะแนนได้โดยตรง แล้วก็ราบรื่นครบในที่เดียวเลยนะครับ ตอนนี้ Apple Pay เนี่ยนะครับมันก็ได้รับความนิยมสูงมากๆเลยนะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่เปิดตัวในประเทศไทยนะครับ ผมก็เลยคิดว่าถ้าวันหนึ่งมันเปิดตัวในประเทศไทยเมื่อไหร่นะครับ ผมเป็นคนหนึ่งแหละครับที่จะเอาเงินสดส่วนหนึ่งเนี่ยไปฝากอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าดอกเบี้ยสูงถึง สี่จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งมันสูงกว่าเงินปันผลจากหุ้นบางตัวที่ผมลงทุนอีกนะครับ แถมความเสี่ยงมันก็น้อยด้วย เพราะว่า Apple เนี่ยเป็นบริษัทที่มีเงินสดเยอะมาก เยอะกว่าประเทศบางประเทศอีกนะครับ เรียกได้ว่าเป็นบริษัทที่มีความมั่นคงสูงนะครับ และโอกาสที่เขาจะโกงเงินเราเนี่ยมันยากมากเลยนะครับแถมระบบนิเวศของ Apple มันก็มีความแข็งแกร่งมากๆในฐานะที่ผมเป็นคนหนึ่งที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Apple นะครับ ผมรู้สึกประทับใจมากเลยนะครับที่ Apple เนี่ยสามารถสร้างระบบนิเวศเป็นระบบปิดของตัวเองได้ยอดเยี่ยมขนาดนี้ อันนี้ถ้าเกิดมันเข้ามาในประเทศไทยจริงก็ถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าธนาคารพาณิชย์ในประเทศไทยเนี่ยก็จะต้องแข่งขันอย่างมากที่จะต้องต่อสู้นะครับเพื่อสิทธิประโยชน์ของลูกค้าในการแข่งขันกับ Apple ซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ที่เข้ามาแย่งชิงลูกค้าด้วยนะครับที่สำคัญคือ Apple เขาเคลมด้วยนะครับว่าถ้าเกิดใครก็ตามที่ใช้บริการของ Apple Wallet เนี่ยจะสามารถคำนวณรายรับรายจ่ายนะครับสามารถทำบัญชีรายรับรายจ่ายของตัวเองได้ง่ายเพียงแค่ปลายนิ้วเลยนะครับ การทำบัญชีรายรับรายจ่ายเป็นอะไรที่น่าเบื่อมาก ถ้าได้เทคโนโลยีของ Apple มาช่วย ผมคิดว่าก็ช่วยทำให้หลายคนนะครับสามารถเห็นเส้นทางการเงินของตัวเองได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ บริการนี้ยังไม่เปิดใช้ในประเทศไทยนะครับ ถ้าเปิดใช้เมื่อไหร่ผมว่าธนาคารในประเทศไทยมีหนาวอะครับ หนาวมากด้วย แต่ก็เป็นธรรมดาของธนาคารครับ ถ้ามีลูกค้าใช้เยอะมากๆเข้าวันข้างหน้า Apple ก็อาจจะแบบลดดอกเบี้ยลงมาเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ต่อปี สองเปอร์เซ็นต์ต่อปี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อปี ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีก็ได้ เรื่องแบบนี้ใครจะไปรู้ แต่ สี่จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีถ้ามันได้แน่ๆทำไมเราจะไม่เอาล่ะครับ Start Your Way เส้นทางในตัวเองครับ